Big Hit Top twenty.
Number five.
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร เมื่อจำเดิมว่าฉันรักแค่ไหนแค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้น
Number four.
ไกลเกินจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคงใกล้ตัวของเธอคือวันไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอ
Number three.
ยังเป็นรักที่ลึกที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผลจางๆแต่ยิ่งเลือนลางยิ่งชัดเจน
Number two.
เห็นไหมเธอทำได้ดี โดยไม่ต้องมีฉันอยู่ ก็รู้เธอทำได้ทุกอย่าง
Number one.
ไม่มีใครเกินมาไม่เคยเสียใจ ไม่มีใครเกินมาไม่เคยร้องไห้
ฮิตทุกเพลง โดนทุก list Big Hit Top ยี่สิบ โดย Pro Double D Double Free สั่งฟ้าใสคอลลาเจน Plus และคาคาร่าซื้ออะไรก็ได้ครบ สอง กล่อง แถมคาคาร่าเพิ่มไป หนึ่ง และแก้วเก็บความเย็นความร้อนอีก หนึ่ง ฟรี แบบ double แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรสั่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า หรือ Line ไอ ดี at agrohealthy.